วิปโยคโศกแถมมองเศร้าอังละทม บ่คิดวางอม ที่ห้วยที่หอมห้วยระถวยทอดสิมาหมดความหอมบ่หอมใน ทางเนา อุ้ยเด้อน้อง มารดาเจ้า ผู้มีคุณของลูกโศกของแม่พดว่าหน่อยหมดทันใด บวชลูกชาย โสว่ายังขีนลายแม่ยืนอยู่จากสามปี นะพอสิมีทางเห็นลูกบวชเรียนขันเพียงตั้ง นะน้ำตาพัง
โอ้ แม่แล้วก็ยังลูกอีกบาด อ้าว ให้น้ำกัน ห้องน้ำกัน ห้องไปให้ไป
น้ำตาพังลิ้นย้อย ก้อยคำจาเว้ากับแม่ โอ้ยเดน้องจางว่าข้าวนี่แม่ดำลงใส่เป็นกำพามสิเหลียวนาแม่นเบิงไผ่ สมหมู่เฮือนไก่ไก่ พ่อกับแม่เขายังหมด เกิดมีกรรมแต่ทั้งผม ผัว สื่อน้ำดำลงหน่อย มีแต่งอยเงาเศร้า ปันว่าไฟแสนเต่าคอยขางยังเผาจี เมื่อขาดแม่จนนานี้ยามลูกบวชเสพสาง แม่นไผนอนสิเหตุมอน แม่ยังอยู่ น้ำสิบอนย้อนมีผู้แปลงตก โอ้หัวอกของดำลุงยันอ้างเตียมแต่กืนกำ นะมันแม่นกำกันเวียนสางแต่ปางใดเด้อน้องจึงได้พากันแก้วแม่ เหตุต่อพ่อนั้นแม่ยันเพิ่นกินตั้งแต่เรา เมาแล้วสิก่อกวน นะชีวิตเอ้ย
เจ้าละ ไปเอาเหล่าไปเอาโล่งไปเอาหมูมาชีโตดำโล่ง
โอ้ยหนอ
โล่งก็เอามาบ่ต้องเอาโล่งกินดอกโล่งธรรมดานี่ละ
จะว่าจมอหย่างดอกเว้านั่นเว้านี่
ตายแล้วก็แล้ว
โอ้ยเด้อน้อง ชีวิตเอ้ยจังแม่นบ่คันเลิศด่วนแม่มาด่วนตายปาม บัดหาเอาพันยา หรือว่ามีเมียสอน หลอนว่าแพงคำก่อนมาสมมาปูเลญา แม่ยังอยู่คบนามกะแค่นานในเส้นใจ นะ ว่าแม่ เอ้ย แม่ลูกผู้นามดำลงน้อย ขอสัญญาต่อหน้าแม่ ลูกสิบวชภายเพ อุทิศสาขันหยาดน้ำเพื่อสู้คำผู้แม่เฮียม ให้แม่สุขยังยอดเยี่ยมเต็มเปี่ยมโบกสักดามนะด้วยพละกองบุญอุ่นกระใจไพ่แข็มนะเดินตามแนวพระโคเจ้าเอาคำสอนเป็นที่พึ่งสิบวชอยู่จนนั้นเหืองบ่มีกันละล่างบังผ่านที่ห่มเรื่อง นะบวชเป็นเณรแล้วสิต่อเนื่องญาติเป็นพระสงฆ์เสียม ชนนานีของเฮียมผู้เปี่ยมคุณขันบุญโย เสียแปนทางขันไปเรียนรู้ของธรรมนั้นเพียนพำเทศนาแนะนำให้คุณพ่อเอาแบบเบื้องมันดางแก้วสุปรังการ เจ้าผู้คุณเตียวลานลูกปวดห่วงเหลือแสน อยากตายแทนมันดา หากว่ามันทำได้ ให้ผู้จอมที่วานไทย มันดาให้มันแกนหากตายไทยตายแทนตนคุณแม่นั้นได้บ่ยอมไม่แม่นั้นตาย แม่ เอ้ย แม่ ขอ วิญญาณของแม่ไทย จงขึ้นสู่สุขันติ ศาสนามันมีจริงดังเพิ่นเทศนาเว้า ของเกิดเป็นลูกของเจ้า ต้นมันได้คือเก่า จนตลอดจนตลอดหนเท่า เอาตอนเข้า สู่ นิพพานนั่นละนาม อีเม นอนนอนนอน โอ้ยนอน นอน นอน ศรัทธาเอ้ยมนุษย์ชนทุกสันหันหน้าอวยไปเมืองผีบ่มีไผจีรังยังยืนพ่อน้อยแม่ของดำลงน้อยก็เลยตายไล่ห่างทิมไว้แต่เพียงล่างพ่อได้ย่างจีเผาบ่มีคำปากเบาหัวใจเงาเงาเลือดี ได้จัดตามประเพณีพระเน้นชีกะหลายล้นฝูงหมู่คนกะอังแน่นเพราะความดีของคุณแม่มีตั้งแต่ยกย่องจามเว้าว่างามเมื่อเผาวานั้นได้ออกบวชเป็นเนนหมู่เห็นหมู่คนมาหลายภายใจกระสดชื่นทำให้ใจดีขึ้นตัดสินใจเลี่ยนต่อตีโทเอกกระสอบได้สมใจเจ้าลูกคำ บาลีธรรมเลี่ยนพร้อมสอบมหากะเลยผ่านได้รับผัดประโยคสามคนกะส้มกาวเบาขานเอินว่ามหา ส่วนโยมพ่อนั้นนามบ่เข้าวัดฟังธรรมเทศแนะนำปันใดก็บ่ฟังพ่อน้อยตั้งแต่ คอยตั้งแต่กินเหล้าย่ำเมามาคือบาปวง ดวงใจเน้นพ่อเอ้ยแม่นไผเว้าก็บ่ฟัง มื้อนี้บ่อาจยังสิไปสู่เคหาถึงเวลาสิบวชสงฆ์ดำลงมหาหน่อยสิไปหาทั้งพอคอยแจ้งเหตุผลให้ทานในเมื่อกันเธอนี่สิเป็นแท้จังใดคุณโยมเอ่ย
ในตอนนั้น